สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Vibes Podcast วันนี้หัวข้อของเราหนักนิดนึง แต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณฟังจนจบ คุณจะเข้าใจตัวเองและคนรอบข้างมากขึ้นแน่นอน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ความจำที่พังในโรคซึมเศร้าครับ หลายคนอาจไม่รู้ว่าโรคซึมเศร้าไม่ได้ทำให้เราแค่เศร้าอย่างเดียว แต่ยังส่งผลกระทบไปถึงการทำงานของสมองในหลาย ๆ ส่วน โดยเฉพาะความจำทั้งระยะสั้นและระยะยาว ซึ่งพังจนชีวิตประจำวันพังตามไปด้วย เคยเป็นไหมครับ เวลาเราพยายามนึกบางอย่าง แต่มันกลับไม่ขึ้นมาเลย เหมือนสมองมันว่างเปล่า บางทีเมื่อเช้าเพิ่งทำอะไรไป แต่พอบ่ายก็ลืมแล้ว ลืมจนคนรอบข้างคิดว่าเราไม่ตั้งใจ แต่จริงๆ เราพยายามนึกสุดๆแล้ว แต่สมองมันไม่ให้ความร่วมมือเลย นี่แหละครับ คือสิ่งที่ผู้ป่วยซึมเศร้าหลายคนเจอ และบางครั้งมันเจ็บปวดยิ่งกว่าความเศร้าเสียอีก เพราะมันทำให้รู้สึกเหมือน เราไม่เอาไหนทำอะไรก็ไม่ได้เรื่อง จนซ้ำเติมอาการให้หนักขึ้นไปอีก มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นในสมองของเราบ้าง สมองส่วนสำคัญที่เกี่ยวกับความจำคือฮิปโปแคมปัสครับ มันมีหน้าตาคล้ายๆม้าน้ำเล็กๆ แต่มีบทบาทใหญ่มาก อยู่ลึกในสมองบริเวณกลีบขมับ หน้าที่หลักคือการเข้ารหัสความจำและส่งต่อไปเก็บไว้ที่สมองส่วนเปลือก หรือ cerebral cortex เพื่อกลายเป็นความจำระยะยาว พูดง่ายๆก็คือ Hippocampus เป็นเหมือนเครื่องบันทึก แล้ว cortex เป็นเหมือนคลังเก็บไฟล์ แต่ปัญหาคือ ในภาวะซึมเศร้า สมองส่วน Hippocampus จะฝ่อครับ เล็กลงและทำงานได้แย่ลง สัญญาณที่ควรส่งออกไปก็ไม่ชัดเจน ถนนที่ชื่อ Fornix ซึ่งเป็นทางด่วนเชื่อมต่อก็เสียหาย นั่นทำให้ความทรงจำไม่ถูกบันทึกอย่างที่ควรจะเป็น และไม่ใช่แค่ Hippocampus เท่านั้นนะครับ สมองส่วน dlPFC หรือ Dorsolateral Prefrontal Cortex ซึ่งทำหน้าที่เก็บความจำชั่วคราวหรือ Working Memory ก็พังไปด้วย สมองส่วนนี้คือสิ่งที่ทำให้เราจำเบอร์โทรชั่วคราว จำโจทย์ที่อาจารย์เพิ่งพูด หรือจำคำสั่งงานแล้วเอามาทำต่อ แต่เมื่อมันทำงานแย่ลง เราก็ลืมได้ง่าย ๆ ภายในไม่กี่วินาที ทีนี้ลองนึกภาพตามนะครับ คนที่ซึมเศร้าต้องเจอสองแรงกระแทกพร้อมกัน ทั้งการเข้ารหัสข้อมูลใหม่ยาก และการดึงข้อมูลเก่าออกมาใช้ก็ลำบาก สุดท้ายกลายเป็นว่าเขาเหมือนจำอะไรไม่ค่อยได้ ทั้งที่พยายามแล้วจริง ๆ ที่น่าติดใจคือ ความทรงจำดีๆ ดันเรียกไม่ค่อยขึ้น แต่ความทรงจำแย่ๆกลับขึ้นมาไวมาก เพราะสมองส่วนอะมิกดาลาซึ่งจัดการเรื่องอารมณ์ เชื่อมโยงแน่นกับฮิปโปแคมปัส เวลาเรานึกถึงเรื่องร้ายๆ สมองก็ขุดขึ้นมาพร้อมอารมณ์เดิมเลย เช่น ถ้าเคยถูกตำหนิแรงๆ ความรู้สึกตอนนั้นจะผุดกลับมาพร้อมภาพจำทันที
นักวิจัยเรียกสิ่งนี้ว่า negative bias คือสมองของคนซึมเศร้า เลือกที่จะจำสิ่งลบมากกว่าสิ่งบวก เหมือนมันถูกปรับโหมดไปแล้ว ซึ่งนี่คือเหตุผลที่ทำให้ผู้ป่วยซึมเศร้ารู้สึกว่า ชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องผิดพลาด แม้จะมีเรื่องดีๆ เกิดขึ้นก็ตาม งานวิจัยของเชอร์ลีนและคณะ 1999 พบว่า คนที่เป็นโรคซึมเศร้ามีฮิปโปแคมปัสที่เล็กกว่าคนทั่วไปจริง ๆ และยิ่งป่วยนานก็ยิ่งเล็กลง แปลว่าการปล่อยให้โรคนี้ยืดเยื้อ จะส่งผลถาวรต่อสมองได้เลย อีกงานของสไนเดอร์ 2013 ก็พบว่า คนซึมเศร้ามีปัญหาทั้ง working memory และการควบคุมความสนใจ หรือ attention control คือเวลาอ่านหนังสือหรือฟังใครพูด สมองมันจะไม่ค่อยโฟกัส ข้อมูลไม่เข้า เพราะไม่เข้าก็ไม่มีอะไรให้จำ ทีนี้ลองกลับมาที่ชีวิตประจำวันครับ คุณอาจเคยทำงานพลาดบ่อย ลืมส่งไฟล์ ลืมตอบอีเมล ทั้งที่ตั้งใจแล้ว หรือบางครั้งเพื่อนนัดกินข้าว แต่พอถึงวันจริงกลับลืมสนิท คนรอบตัวอาจมองว่าไม่ใส่ใจ แต่จริง ๆ มันคืออาการที่สมองกำลังส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ และที่โหดกว่านั้นคือ เมื่อเจอปัญหาแบบนี้ซ้ำๆ คนที่เป็นซึมเศร้าจะโทษตัวเองตลอด คิดว่าเราไม่เก่งพอ เราโง่ เราไม่ดี ทั้งที่จริง ๆ แล้ว มันไม่ใช่ความผิดของเขา แต่เป็นเพราะสมองที่เจ็บป่วยนั่นครับ คุณอาจสงสัยว่า แล้วทำไมเรายังจำเรื่องแย่ ๆ ได้ดีนัก เพราะสมองเรามีระบบ Default Mode Network หรือ DMN ที่ทำงานตอนเหม่อ แล้วถ้าคุณเป็นซึมเศร้า DMN จะวนคิดแต่เรื่องลบ เรียกว่า rumination ครับ เพราะเหม่อทีไรสมองก็จะดึงเรื่องผิดพลาดเก่าๆมาย้ำ เตือนให้เราช้ำซ้ำๆ แล้วเราจะทำยังไงดี อันดับแรกเลยคือ เข้าใจก่อนว่าอาการเหล่านี้ไม่ใช่ความผิดพลาดส่วนตัว แต่เป็นผลของโรคจริง ๆ แนวทางดูแลตัวเองที่งานวิจัยแนะนำเช่น การออกกำลังกาย งานของอีริกสัน 2011 พบว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกช่วยเพิ่มขนาดของฮิปโปแคมปัสได้จริง ทำให้ความจำดีขึ้น การฝึก mindfulness ช่วยลดการทำงานของ DMN ลดการวนคิดลบ การนอนหลับ เพราะการนอนคือช่วงที่สมองจัดเก็บความจำ ถ้านอนไม่พอความจำยิ่งพัง การพบผู้เชี่ยวชาญ ทั้งยาและการทำจิตบำบัด เช่น CBT มีงานวิจัยสนับสนุนชัดเจนว่าช่วยฟื้นฟูสมองและความจำได้ ตอนนี้ลองถามตัวเองครับ คุณเคยโกรธตัวเองเพราะลืมเรื่องง่ายๆไหม คุณเคยรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง ทั้งที่สมองมันไม่ให้ความร่วมมือเลย คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเรื่องดีๆ มักเลือนหาย แต่เรื่องแย่ๆยังชัดเจนเหมือนเกิดเมื่อวานนี้ ถ้าคุณตอบว่าใช่กับหลายข้อ ผมอยากบอกเลยว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และคุณไม่ได้แย่อย่างที่คิด คุณกำลังเผชิญโรคที่ซับซ้อน ซึ่งควรได้รับการดูแลอย่างจริงจัง ก่อนจบวันนี้ผมอยากทิ้งกำลังใจไว้นิดนึงครับ ความจำที่พังไม่ได้แปลว่าชีวิตคุณพังตามไปด้วยนะครับ มันคืออาการที่สามารถฟื้นฟูได้เหมือนกล้ามเนื้อที่อ่อนแรง เพียงแค่ต้องใช้เวลา ความเข้าใจและการรักษาที่เหมาะสม และถ้าวันนี้คุณกำลังฟังอยู่ และคุณรู้สึกว่า ใช่เลย นี่มันฉันเลย อย่ามองว่าตัวเองล้มเหลวนะครับ มองว่านี่คือสัญญาณที่สมองกำลังขอความช่วยเหลือ และคุณยังมีสิทธิ์เลือกที่จะดูแลมันได้ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ ถ้าคุณชอบตอนนี้ อย่าลืมกดติดตาม Happy Vibes Podcast ไว้ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน Happy Vibes Podcast เติมพลังบวกให้ทุกวันของคุณ